สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 6 มีนาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันรอบแรกสำหรับเช้านี้กันไปเบาๆก่อนครับ นี่คือจีนฮั่งเส็งยันดาวโจนส์ครับ รอบแรกเบาๆไปก่อนเนาะสำหรับจีนภาคเช้าเปิดที่ลบครับ 08210 ครับ 08210 นะครับ ตอนที่ผมคิดเขายังอยู่ที่ลบครับ ผมก็เลยจับที่ลบนะครับ เด่นสุดถ้ามองจากตัวเปิดเป็นกลุ่มเลขคู่นะครับขาด 4 6 6 4 โอกาส 4 6 6 6 4 กับ 6 6 กับ 4 มาเป็นไปได้นะครับ เช้านี้ ส่วนตัวถามว่าชอบอะไรชอบ 4 ครับ ชอบ 4 วิ่งบนรุ่นล่าง 4 นะครับ อีกตัวนึงที่ชอบก็คือ 6 6 เปิด 10 แต้มโอกาสปิด 10 แต้มก็เป็นไปได้ 4 6 6 4 ผมขอเลือกแป๊บนึงนะ ใจก็ชอบ 4 ใจก็ชอบ 6 นะ วันนี้วันที่ 6 จัด 6 ครับ เกี่ยวไหม <laughs> ชอบ 6 มากกว่า 4 ครับ ชอบ 6 มากกว่า 4 ครับ นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 6 ครับ ถ้ามา 4 ต้องขออภัยกัน ถ้ามา 4 ขอให้มา 6 ฟรีแล้วกันนะครับ 06 86 46 เดี๋ยวค่อยพิมพ์กัน 46 จะคู่กับ 46 บนล่างนะ เอาคู่ของ 76 16 16 76 จับผมจับที่ลบนะครับ แล้วก็ 46 46 46 จะคู่กับ 46 แล้วก็เผื่อกรณีถ้าอีกอันนึงมาชอบ 3773 ครับนะฮะ ก็เป็น 6 หางนะครับ 100ใส่สูตรไม่เหมือนเดิมนะครับ อยากแตก 3 ตัวตรงก็เล่น 3 กลับ 6 กลับไปนะครับสำหรับจีนเช้าได้ประมาณนี้ครับ ถ้ามาท้าย 4 ท้าย 8 ขออภัยด้วยกันครับ <laughs>